มันเหมือนตะคนก็หายไอ้กะไอ้ตาเจ้าลาบจ้า
เราจะทำตาม
โดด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 ปากดีอะเพื่อนดีอะเพื่อน
เพลงนี้ร้องไม่ได้เพื่อน
ไม่ได้ฮะ
เราจะทำตามสัญญาไม่ได้เหรอ
ไม่ฮะ
เพื่อนกลัวเพื่อนรู้บ้านแล้ว
เพื่อนไหม
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
แม่ ข้าลูกบัวลูกกีลังจวนเป แม่โอ้ก็โอ้ได้ กำเดโดโดเปก็ให้โกเอไปจิงกาย เล็กจงโจของแม่นี่น้อม แม่ ไปพร้อมจมเจอพุนปวดใจ เจ็บโตเจ็บโดนใหญ่ มีนะอะไรไปใช้จีนะไปฆ่าตามโนอม
วันนี้ถือว่าน่ารักมากๆคือต้องบอก FC เลยว่าผมเนี่ยเป็นแฟนคลับคุณอ๊อดเขา